สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะคะวันนี้ซาร่าจะ ลงคลิปง่ายๆนะพอดีเนี่ยซาร่ามีของในตู้เย็นเยอะ นะวันนี้ก็เลยเอ่อเอามาผัดเผ็ดกันเนาะ ทำผัดเผ็ดลูกชิ้นนะลูกชิ้นเราปั้นเองนะ นะคะลูกชิ้นเอ่อลูกชิ้นหมูแต่อันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นนะ เราปั้นเองพอดีเรามีเยอะนะคะมีเยอะแล้วก็ซาร่าก็ไม่รู้จะทำอะไรกินเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยได้กินเนื้อหมูเนื้อสัตว์เนาะนะคะก็เลยเอามา เอ่อ เอามาทำให้เพื่อนๆดูนะเผื่อเป็นไอเดียง่ายๆคนที่อยู่ต่างประเทศนะคนที่อยู่ต่างประเทศโดยมากเขาจะแบบหาอะไรที่กินอาหารไทยที่ง่ายๆแล้วก็หาไม่ยากนะ นะคะแล้วเรามาดูกันนะวันนี้อากาศข้างนอกไม่ดีเลยแต่ <coughs> ขอโทษนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ เอ่ออากาศข้างนอกไม่ดีเลยแต่วันนี้เป็นที่เยอรมันเขาวันหยุดนะเพราะว่าเขาเอ่อทางคริสต์ นะคะเขาจะเป็นวันอะไรของคริสต์เอ่อในโบสถ์คริสต์นะคะนะคะซาร่าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่าแฟนซาร่านี่เขาเขาไม่ได้นับถือเขานับถือคริสต์แต่เขาไม่ไปโบสถ์นะ นะคะก็มาดูมาส่วนผสมผัดกันง่ายๆนะนะมาผัดกันมามาเพื่อนๆมา เอาละค่ะ นี่ อันนี้น้ำพริกผัดเผ็ดนะเนาะเรามาตำใส่พริกพริกเพิ่มนะเพราะว่าซาร่าเป็นคนชอบกินเผ็ดนะแล้วก็ลูกชิ้นเราทำเองนี่ลูกชิ้นนะลูกชิ้นหมูนะคะแล้วก็ถั่ว แล้วก็ เอ่อใบมะกรูดแล้วก็พริกหวานเนาะ เอามาแต่งหน้าค่ะอันนี้กะเพรากะเพราที่เราเก็บเก็บจากต้นเนาะ เวลาถึงหน้าเดือนเอ่อ เดือนสิบนะเวลาเดือน October คือเดือนตุลานะคะเราก็จะเด็ดดึงออกมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาร่วงแล้วนะ ดึงเสร็จแล้วเราก็มาเด็ดมาเด็ดแล้วก็มาลวกน้ำร้อนแล้วก็แช่ปั้นเป็นก้อนๆนะแล้วก็มาแช่ช่องฟิตนะกินเกินนี่เหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนเลยไม่หายด้วยแต่เขาไม่ได้สดเองเท่านั้นเองแล้วก็เรามาผัดเนี่ยได้ความหอมของกะเพราจริงๆนะคะเนาะมามาลงมือผัดกันปะ เอาเรามาผัดกันเลยเนาะ ใส่เครื่องแกงไปเลยนะใส่น้ำมันแล้วนะคะ อืม เราใส่พริกแห้งเพิ่มนะเพื่อนเพื่อนๆแล้วก็พริกขี้หนูที่นี่หนูแดงอ่ะน่ะสดๆนะ พริกสดเราใส่ด้วยนะคะ ผัดให้พริกหอมเลยนะ เอาอะไรปิดขากล้องหน่อยนึง เอาละมาผัดกัน อืม อืม ฉุนมากเลย แล้วขอเปิดหน้าต่างนะเพื่อนๆ แล้วก็ขอนิดเดียว เอาละค่ะเราผัดเครื่องแกงหอมนะโอ้ยซาร่าทั้งฉุนทั้งจามนะทั้งไอนะขอโทษทีนะคะบางทีมันออกไปเนาะใส่นี่เลยนะ ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นหมูเอ็นนะ เด้งดึงๆเลย นี่ ใส่น้ำล้างครกนะ ฉุนมาก น้ำไปหน่อย รสชาติจัดจ้านแน่เลย ลูกชิ้นเขาสุกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ตายละ ขอจามนิดนึงนะ เอาละค่ะ เนาะเรามา ปรุงกันเลยนะคะ ซาร่าชอบใส่เกลือนะ ทำอาหารน่ะซาร่าต้องใส่เกลือหน่อยนะคะ อุ้ยขอโทษเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ผง <coughs> ชูรสหน่อยนึง น้ำตาลทรายหน่อยนะคะ ก็น้ำมันหอย สี่หยดสามสี่ห้าหยดอ่ะ นะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียว สองสามหยดนะ โอ้ยฉุนมากๆ หอมจัง เราคนน้ำพริกเลยเนาะ นี่นี่นี่เอาเลยจ้า ใส่ถั่วไปเลยนะ โอ้ยฉุนมาก ผัดถั่วไปเลย ใส่ถั่วไปเลย ถั่วเราเหมือนน้อยนะ เราไปเอาเพิ่มดีกว่า เนาะลูกชิ้นมันเยอะ เอาละค่ะ <coughs> อุ้ย เราใส่ถั่วเพิ่มไปแล้วนะ อันนี้ซาร่าชิมไปแล้วนะคะ โอ้ย อร่อยเลย <coughs> อุ้ย ขอโทษเพื่อนๆด้วย อือหือ ตอนนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดเนาะ ใส่ใบมะกรูด นะคะ แล้วก็กะเพราเนาะ ใส่ไปให้ทั่วเลยนะ เราถนอมอาหารเก็บไว้กินเนาะ ซื้อที่นี่แพงนะเพื่อนๆ แพงมาก นะ ตกแล้วร้อยกว่าเลยนะ เอาล่ะ แล้วเราก็ใส่พริก พริกไปเลย โอ้ย ขอโทษที่มีน้ำมูกนะเพื่อนๆ อืม หอมเนาะ หอมจัง อือแซ่บๆ อร่อยอร่อยเลยนะ โอ้ย ผัดเผ็ดของเรา ผัดเผ็ดลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นเอ็นทำเองด้วย ลูกชิ้นก็ทำเองนะคะ เด้งดึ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 งเลย เนาะ อยู่เมืองนอกก็ต้องอย่างนี้แหละเพื่อนๆ มีอะไรก็ต้องทำเอง โชคดีอย่างที่ซาร่ามี เอ่อ ได้มาจากที่บ้านเนาะ ที่บ้านทำอาหารขายเนาะ ขายที่สะพานควายอ่ะ ขายมานาน ตั้งแต่ซาร่ายังไม่เกิดเลย พ่อแม่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะ รุ่นยายเนาะ อุ้ย มา เราตักใส่กัน มา อืม กระเด็นเยอะเลย มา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  เอาละค่ะ มา ตักใส่จานกันเนาะ นี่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  น่ากินไม่เอ่ย นี่เพื่อนๆ เห็นไหม อื้อหือ หอม หอมมาก เนาะ โอ้โห ผัดเผ็ดนะจ๊ะ ผัดเผ็ดลูกชิ้นนะจ๊ะ ลูกชิ้นทำเองเนาะ นี่ อือหือ นี่นี่นี่เพื่อนๆ น่ากินไหมเอ่ย นี่ ลูกชิ้นเด้งดึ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 งเลยนะ อืม นี่ นี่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  มา เดี๋ยวมากิน วันนี้ซาร่าไม่กินด้วยนะ เพราะว่าซาร่าเพิ่งอิ่มนะ แล้วจันนี่จะฝากคลิปนะคะ เนาะ ฝากคลิปทีนะคะซาร่าเยอรมันชาแนลนะ กดไลค์กดติดตามให้ซาร่าด้วยนะคะซาร่าทำผิดพลาดไปประการใดซาร่าขออภัยด้วยนะคะ เนาะเอาไปลองผัดดูกันนะ ง่ายๆ สไตล์ซาร่าอีกแล้วเนาะ ขอบคุณที่เพื่อนๆทุกคนติดตามและรับชมซาร่านะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ นี่อร่อยไหม อร่อย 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 บ๊ายบาย นะซาร่าเยอรมันนะ ฝากหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ